โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกได้มาที่นี่ที่จะศึกษาเล่าเรียน ลูกนั้นไม่จำเป็นจะต้องหลับตา คนโดยทั่วไปนั้นศึกษาด้วยการลืมตา คำถามของเมอรีในวันนี้นิสัยอะไรที่ผู้กราบไหว้บูชามีในหนทางของการกราบไหว้ ซึ่งลูกๆนั้นไม่ควรที่จะมี คำตอบในหนทางของการกราบไหว้บูชา พวกเขาไปอยู่เบื้องหน้ารูปลักษณ์ของเทพต่างๆ แล้วก็ขอบางสิ่งบางอย่างอยู่เรื่อยๆ พวกเขานั้นได้สร้าง นิสัยของการขอต่อบางสิ่งไว้ในตัวเอง พวกเขาจะไปอยู่เบื้องหน้าลักษมีและขอทรัพย์กับเธอ แต่พวกเขาก็ไม่ได้รับสิ่งใด ลูก ลูกนั้นไม่ได้มีนิสัยนี้เดี๋ยวนี้ ลูกมีสิทธิ์ในมรดกของพ่อ ลูกเพียงแต่ต้องมองดูที่พ่อผู้ที่ปราศจากภาพลักษณ์ โดยการทำเช่นนี้ที่ลูกหารายได้ที่แท้จริง สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงเพียรพยายามที่จะรักษาเครื่องประดับแห่งความรู้ที่พ่อใส่ไว้ให้กับลูกไว้อย่างถาวร อย่าได้ทำให้เครื่องประดับความรู้ของลูกเสียหายในฝุ่นของมายา ศึกษาดีๆ แล้วหา รายได้อันไม่เสื่อมสลาย จุดที่สองในขณะที่เห็นรูปลักษณ์นี้ นั่นก็คือ ร่างกายหรือมนุษย์นี้เบื้องหน้าลูก ให้สติปัญญาของลูกจดจำพ่อผู้ที่ปราศจากภาพลักษณ์ อย่าได้พัฒนานิสัยในการนั่งด้วยการหลับตา อย่าได้ขอ สิ่งใด จากพ่ออันไม่มีขีดจำกัด พรของบัพตดาขอให้ลูกนั้นเป็นผู้เพียรพยายามอย่างจริงจัง ผู้ที่รู้จากความสำคัญของเวลานี้ และขณะเดียวกันนั้นมาเป็นคนแรกโดยการไปอย่างรวดเร็ว ดวงญาณผู้ที่มา ใน บทบาทของอแวก ได้รับพร สุดท้ายไปเร็ว และเร็วนั้นก็จะมาก่อน ดังนั้นให้รู้จักความสำคัญของเวลานี้ และใส่พรที่ลูกได้รับนี้เข้าไปสู่การฝึกฝน การหล่อเลี้ยงอแวกนี้จะทำให้ลูกๆนั้นเต็มไปด้วยพลังอย่างง่ายดาย แล้วลูกเพราะฉะนั้นก็สามารถเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วมากเท่าที่ลูกต้องการ เพราะบัพดาดาและดวงญาณเครื่องมือได้ให้พรกับลูกๆทุกคนให้โบยบินไปข้างหน้าตลอดเวลา ลูกนั้นได้รับโชคของการไปอย่างรวดเร็วอย่างง่ายๆ คติพจน์ในวันนี้ด้วยสำนึกรู้ของมันตรา ไร้ตัวตนและมีตัวตนเท่าๆกันอันใหญ่ยิ่งนี้จงมาเป็นโยคีตลอดเวลา อัจฉะ โอมชานติ